อ่ะอุยกูร์ท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเรื่องอุยกูร์ เมื่อวานนี้ ถ้าเราไล่รายละเอียดเดี๋ยวผมโดนตรงนี้นิดนึง อย่างที่บอกไปสื่อจะถูกจับจ้องแน่นอน ว่าไปแล้วเป็นยังไง แล้วผลก็ปรากฏว่าเป็นไปตามนั้นเกิดเรื่องทันที ไหน นี่มีหมดเลยนะ
คือ ค่ะ
มีการไปถามด้วยนะเนี่ย คุณภูมิธรรมเนี่ยคณะนี้ ไปถามบางคนที่กลับไปบอก อันนี้เคยเขียนจดหมายไหม เอามีการตอบด้วยไม่เคยเขียนจดหมาย
อืม
อันจดหมายนี่มันมีที่มากรณีคุณกันวีอ่ะ
กานวีค่ะที่เอาจดหมายมาเปิดแล้วบอกว่าออกมาจากห้องกัก ค่ะ
ทางนี้มีคนไปถามอยู่กลุ่มหนึ่งบอกไม่เคยนะเขียนจดหมายเนี่ย ผมไล่ตรงนี้ก่อนไล่ไปอย่างนี้ ประเด็นสำคัญก็คือเมื่อวานนี้ เอาเป็นว่าคุณภูมิธรรม บอกว่ายังไง กับคุณทวีเนี่ยแยกคณะกันไปเยี่ยมชาวอุยกูร์ที่ทำการปล่อยตัวมา จุดแรก คุณภูมิธรรมไปที่หน้าบ้านหนึ่งในชายอุยกูร์ที่ถูกส่งตัวกลับเมื่อปลายเดือนที่แล้วน้องไบรท์
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมารอต้อนรับนะคะแล้วก็บอกว่าการได้กลับบ้านเนี่ยรู้สึกดีค่ะ10 กว่าปีที่จากบ้านเมืองไปเนี่ยคือมันเปลี่ยนไปเยอะเดิมเคยพักอยู่ในพื้นที่ที่มีแผ่นดินไหวปัจจุบันรัฐบาลจีนมาสร้างที่อยู่ให้ใหม่ คุณภูมิธรรมก็เลยถามว่าแล้วทำไมถึงตัดสินใจเดินทางไปที่ประเทศไทยก็ได้รับคำตอบว่ามีคนชวนไปบอกว่าถ้าเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยชีวิตจะดีกว่าอยู่ที่นี่แต่ว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยรู้สึกเสียใจเพราะว่าแท้จริงแล้วความสุขอยู่ที่บ้าน
แต่ยอมรับว่าก่อนกลับมาที่ซินเจียงเนี่ย
กังวลเหมือนกันค่ะว่าจะถูกควบคุมตัว
แต่เมื่อกลับมาแล้ว
ปลอดภัยค่ะแล้วที่หมู่บ้านเนี่ยไม่มีใครดูถูกทุกคนรับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนตอนนี้ทำงานเป็นพ่อครัวอยู่ในร้านอาหารของน้องสาวค่ะแล้วชายชาวอุยกูร์คนนี้ก็โชว์บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่ได้รับจากเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์แล้วก็จะได้รับเงินชดเชยในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ไหนมีบรรยากาศสักนิดหนึ่งไหม ปิดให้ดีนะ นี่
他问，他不问，可改不了，可รัฐบาล新疆带吩咐，可把八沙冲，แล้วก็ทะเบียนบ้านให้เขา แล้วก็วันนี้ก็มี
Һәм минем давалатып.
มีชดเชยครับ
คนไทย ทั้งหลายเนี่ยเขาไม่สบายใจ เขาไม่มั่นใจว่าท่านไปมาแล้วเนี่ยท่านจะยังมีชีวิตอยู่ไหมจะถูกเอามาซ้อมทรมานเขากลัวว่าจะกลับมาแล้วยากลำบากทุกข์ยากถูกบังคับขืนใจ
因为泰方会害怕。
Bu Tailandda ba'zilar debda qalayimqon ئېسەپ سۆزنى تارقىتىپ.
ก่อนหน้านี้คือน่าจะคือกังวลจะถูกส่งกลับแล้วก็จะดำเนินคดีแล้วก็ถูกลงคุกด้วยแต่จริงๆคือกลับแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นเรื่องนี้แหละแล้วก็นอกจากนี้รัฐบาล จีนจะได้ให้ฟื้นฟูทะเบียนบ้านแล้วก็ทำบัตรประชาชนแล้วก็ เพราะตอนนั้นนี้คิดว่าคือไม่มีตังค์แล้วก็ให้ชดเชยรัฐบาลก็ชดเชย2,000 หยวนด้วยแล้วก็ขอแนะนำว่าคือจริงๆอ่ะคือพี่ชายของเขาอ่ะเขาอยู่ที่นี่ทำธุรกิจผลไม้แล้วก็เขาอยู่ที่
ทำเรื่องผลไม้
ผลไม้ธุรกิจผลไม้แล้วก็เขาอยู่ที่ข้างหลังของบ้านนี้อ่ะเขาก็มีสวนเขาก็กำลังทำปลูกมุ้ยแล้วก็กำไรที่มุ้ย
อะไรนะ
มุ้ย
มุ้ยคือ
มุ้ย
บวยบวย
มุ้ย
โอเค
คือมวยคือปีที่แล้วคือกำไรคือ100,000 หยวน
โอ้
แล้วก็สำหรับพี่ชายเขาทำผลไม้ก็ประมาณเงินกำไรก็ประมาณ200,000 หยวน
มีการเขียนจดหมายออกมาขอความช่วยเหลือข้างนอกไหม
มี มี เคยทำจดหมายมาขอความช่วยเหลือที่บ้านไหมหรือมีเพื่อนข้างในใครเขียนออกมาบ้าง
或者是他
تايلاند ئايا تۇرغان چاغدا ماۋۇ ئادىمىيلىكنى دەيدىغان بىر تەشكىلات
คือจริงๆคือไม่เคยเขียนจดหมายแบบนี้แหละคือข้าพเจ้าแค่ หวังว่าจะได้กลับบ้านเร็วๆหน่อยแค่นี้แหละ
แล้วมีหน่วยงานไหนที่เขาติดต่อขอช่วยเหลือในตลอด10 ปีที่ผ่านมานอกจากจีนบ้างไหมคะ
ياردەم بېرىم دېگەنمۇ دەيدۇ.
ياق.
没有。
没有ไม่มีไม่มี
นี่ จุดนี้เนี่ยก็จะมีล่าม คุณภูมิธรรมเนี่ยบางช่วงบางตอนก็บอกว่าแสดงความยินดีที่ได้กลับบ้าน แล้วก็ย้ำว่าไทยต้องปฏิบัติตามกฎหมายต้องขอโทษนะไอ้ที่ผ่านมาต้องทำตามกฎหมายคือกักตัวไว้10 ปี 11 ปี ขอโทษที่ต้องคุมตัวนานถึง11 ปีเพราะไม่มีประเทศไหน
ทำหนังสือยืนยันจะขอรับตัวไป
แล้วก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าได้รับความยากลำบากระหว่างที่ถูกควบคุมตัว
มาครั้งนี้คุณภูมิธรรมก็บอกด้วยว่าตัดสินใจถูกต้องเลยเมื่อได้มาเห็นทุกคนมีความสุข
ที่มาครั้งนี้ ก็คือสบายใจอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัดสินใจถูกในการส่งกลับมา
และต่อมา คุณภูมิธรรมไปที่บ้านชาวอุยกูร์อีกคนหนึ่งเป็นครอบครัวใหญ่ มีพ่อแม่พี่น้องมารอให้การต้อนรับเลย และที่นี่แหละคุณภูมิธรรมได้ถามว่า มีจดหมาย3 ฉบับตามที่เป็นข่าวร้องขอความช่วยเหลือ ว่าไม่ประสงค์จะเดินทางกลับจีน ใครในกลุ่มที่กลับมาเนี่ยมีใครเขียนไหม ข้อเท็จจริงเป็นยังไง ชายคนนี้เป็นชาวอุยกูร์ที่จุดนี้ยืนยันว่าไม่เคยเขียนจดหมายขอความช่วยเหลือ แค่หวังว่าจะได้กลับบ้านเร็วๆเพราะช่วง10 ปี ไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยเหลือ นอกจากทางการจีน ตามข้อมูลเนี่ย นักข่าวบอกเข้ามาว่าคุณภูมิธรรมถามต่อว่ามีคนไทยบางส่วน เป็นห่วงว่าการกลับมาจีนของชาวอุยกูร์กลุ่มนี้จะถูกทรมานไม่ปลอดภัย ชายอุยกูร์คนนี้ตอบว่ายังไง
ก่อนหน้านี้กังวลว่าถ้าถูกส่งตัวกลับมาจะถูกดำเนินคดีจะถูกลงโทษแต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
นี่ แล้วยังไงอีก
ช่วงท้ายเนี่ยคุณภูมิธรรมก็เปิดโอกาสให้ญาติของชายชาวอุยกูร์คนนี้พูดกับคนไทยนะคะซึ่งน้องสาวของชายชาวอุยกูร์คนหนึ่งก็ได้ขอบคุณที่ส่งตัวพี่ชายคืนสู่ครอบครัวแล้วก็บอกว่าดีใจเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นนางฟ้าที่ได้รับการติดปีกค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเสียงไม่ได้ตัดมาเหรอ ฮะ เพราะมีบางช่วงหลังน้ำตาเนี่ย มีไหม บรรยากาศหลังน้ำตาเพราะว่าอันนี้เนี่ยนักข่าวอุตส่าห์ต่อรองกับจีน ว่าไม่เห็นเป็นไรเลยภาพตอนหลังน้ำตาตอนแรกเขาไม่ให้
ใช่เขาบอกไม่ดีกว่าไม่ควรไหมแต่ว่าของเราก็คืออย่างนักข่าวของเราน้องโชคเนี่ยก็โต้แย้งไปจนกระทั่งที่สุดปล่อยภาพได้
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำตาอีกแบบนึงเนี่ย
เขาเป็นน้ำตาที่เขาดีใจที่ได้กลับมาสู่ครอบครัวค่ะ
เอาไหนดูซิ
Ota-onamni tashvitib xizmatini qilolmadim. Buningdan keyin man o'zim shu ota onamga vafodor bir bola bo'lib, ota onamniki xizmatini yaxshi qilib, vatanimga, davlatimga bir yaramliq bir odam bo'laman. Ham shu partiya hukumati menga yaqindan yordam qilib, shu vatanimda yashay oladigan, ham ishlik muhitga singib kira oladigan bir ishonchni menga ato qildi.
ตอน นี้นะฮะเรื่องที่
Man bundan nihoyat xushal.
ผม อยากทำที่สุดนะฮะก็คือดูแล ครอบครัวนะดูแลคุณแม่นะของผมนะฮะ จะอยู่เย็นเป็นสุขนะกับครอบครัวนะทุกคนนะ
มีภรรยาหรือยัง
你有妻子吗？
Man Jungo vatanimizningki fuqarosi bo'ldim. Man bundan nihoyatda bak xushal. O'zimninki shu yuzsizlik qilgandan nihoyatda bak xijil bo'lyapman.
ผมยังไม่ได้แต่งงานนะฮะ แต่ครอบครัวนะเตรียมห้องแต่งงานให้ผมแล้วนะฮะแต่ก่อนนะผมไม่รู้เรื่องนะฮะก็คือเชื่อฟังนะฮะ คุณชั่วนะฮะไปข้างนอกนะฮะตอนนี้ผมรู้ผมผิดแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะผมก็อยากแต่งงานแล้วก็ดูแลครอบครัวของผมนะ
我回来以后一直一直跟父母带着呢，啊。
ตอนนี้ผมอยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณแม่คุณพ่อนะแต่ทุกวันเลยนะ แต่ก่อนนะเคยฟังเขาว่านะก็คือกลับประเทศจีนนะก็จะขังไว้อยู่ที่ตารางนะแต่เรื่องไม่จริงนะตอนนี้นะผมอิสระเสรีนะแล้วก็มีความสุขด้วยนะผมรู้สึกว่านะอยู่กับครอบครัวนะก็เป็นความสุขนะในปัจจุบันนี้นะจึงขอขอบคุณนะรัฐบาลท้องถิ่นขอขอบคุณรัฐบาลประเทศจีนนะ
อืม
ครอบครัวนี้เนี่ยคุณทวีสอดส่องซึ่งอีกคณะหนึ่งแยกไป ซึ่ง ช่วงหนึ่งเนี่ย ก็มีการเตรียมเจ้าครอบครัวนี้บอกว่าเขายังไม่ได้แต่งงาน ชายอุยกูร์คนนี้เนี่ย
แต่ครอบครัวเนี่ยเตรียมห้องแต่งงานเอาไว้ให้แล้วค่ะ
แล้วที่ผ่านมาเขาบอกว่าไปหลงเชื่อไปทำผิดทำให้ตอนนี้ชีวิตกลับมาเป็นปกติแล้ว
อยากจะแต่งงานอยากจะมีครอบครัวเป็นของตัวเอง
แล้วคุณทวีนี่ถามยังไง
บอกระหว่างที่ถูกกักอยู่ในตม.ไทยเนี่ย กลับมาบ้านเนี่ยแบบไหนมันดีกว่ากัน ชาวอุยกูร์คนนี้ตอบว่า10 กว่าปีที่ไม่ได้อยู่บ้านรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยความยากลำบาก
ก็อยู่ในห้องกักตม.
ค่ะไม่เคยคิดเลยว่าจะได้กลับบ้านขอบคุณรัฐบาลจีนรัฐบาลไทยที่ส่งกลับมา
คุณทวีถามเลยนะ
บอกเนี่ยคนทั่วโลกเขาเข้าใจผิดนะว่าการส่งกลับมาบ้านเนี่ยมันจะเป็นความทุกข์ทรมานทางจิตใจถูกบีบบังคับถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจ ชายชาวอุยกูร์คนนี้ก็ตอบว่าช่วงที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมีคนบอกว่าถ้ากลับมานะจะไม่มีเสรีภาพหรือถูกขังคุกตลอดชีวิตรู้สึกเครียดแต่พอกลับมาปรากฏว่ามีเสรีภาพมากขึ้น 100% ไม่มีการบังคับอะไรเลย
และ
ได้กินข้าวที่แม่ทำให้ทุกวันรัฐบาลท้องถิ่นก็ช่วยดูแลครอบครัวของเราเขาดูแลเราเต็มที่นี่คือความจริง
คุณทวีให้สัมภาษณ์ในเวลาต่อมาว่ายังไง
บอกการที่เขาอยู่ประเทศไทยมาเป็น10 ปีต้องอยู่ในห้องกักเนี่ยเหมือนเขาถูกทรมานอย่างหนึ่งก็ทราบว่ารัฐบาลที่ผ่านมาอาจจะไม่กล้าตัดสินใจการตัดสินใจของรัฐบาลนี้อยู่บนพื้นฐานว่าจะไม่ต้องถูกทรมานเมื่อรัฐบาลจีนได้ให้การรับรองวันนี้ที่มาเยี่ยมเยียนสิ่งหนึ่งที่จะได้เห็นก็คือการได้อยู่กับครอบครัวมีความรู้สึกขอบคุณรัฐบาลทั้งสองประเทศที่ได้ดูแล วันนี้ได้เห็นภาษากายสีหน้าแววตาของครอบครัวแสดงออกถึงความตื้นตันใจที่ได้มีวันนี้เกิดขึ้น
นักข่าวต้องถามว่ามีคนวิจารณ์ว่านี่เป็นการจัดฉาก
วันนี้มาเจอตัวจริงรู้สึกยังไงบ้าง คุณทวีก็บอกว่าวันนี้ทุกคนก็มาพร้อมกันหมดเนี่ย วันนี้ได้ล้มแพะตามความเชื่อของพี่น้องมุสลิมอยากจะขอเลี้ยงตอบแทนเพื่อขอบคุณรัฐบาลไทยการทำให้คนที่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่มีชีวิตใหม่ถือว่าเราได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
นี่เป็นอีกท่อนหนึ่ง ช่วงเย็นเมื่อวานตามเวลาที่โน่นนะ คุณภูมิธรรมกับคุณทวีมีวิดีโอคอลกับชาวอุยกูร์ที่กลับจากไทย6 คน หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นชาวอุยกูร์ที่กลับมาเมื่อปี58 10 กว่าปีก่อนเนี่ยน้องไบรท์
ได้เล่าชีวิตค่ะหลังจากที่กลับมาว่าเมื่อกลับมาทางการช่วยสร้างบ้านให้แล้วตอนนี้ใช้ชีวิตปกติดี
อันนี้หมายถึงชุด100 กว่าคนสมัยรัฐบาลประยุทธ์อ่ะ
ปี 58 ค่ะบอกใช้ชีวิตปกติดีรัฐบาลช่วยสร้างบ้านให้มีวัว52ตัวมีแพะ2ตัวเงินเดือน 5,400 หยวน สาเหตุที่ออกจากเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ไปเพราะว่าตอนนั้นเป็นวัยรุ่น มีคนที่มีความคิดร้ายแรงชวนให้เดินทางไปด้วยก็เลยตามไปแต่ปรากฏว่ากลับมาแล้วชีวิตความเป็นอยู่มันดีกว่าเมื่อก่อนค่ะฝากบอกถึงคนไทยที่เป็นห่วงด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างปกติไม่ต้องห่วง นอกจากนี้เห็นว่าวิดีโอคอลไปยังคนป่วยที่ต้องนำเตียงขึ้นเครื่องกลับมาค่ะ ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นตามลำดับนะคะ
อ๋อตอนที่ไปที่ขึ้นใช้เตียงอ่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมจะคิดเห็นเป็นประการใดผมก็เข้าใจแหละแต่จริงๆรัฐบาลไทยคุณภูมิธรรมคุณทวี น่าจะแจ้งกับทางการจีนได้ไหมเอาฝ่ายค้านไปด้วยเลย จะได้จบ ไม่งั้นมันก็เถียงกันไม่จบเนี่ย เชื่อไหมน้อง
ก็จริงค่ะ
เอาฝ่ายค้านเลย เอาฝ่ายค้านไปเลย ฝ่ายที่ตั้งข้อสังเกตถ้าถามผมนะ จบไปเลย จริงไหม
จริงค่ะ
เอาไม่อย่างนั้นมันก็จะมีอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานกรณีบก.ข่าวของสำนักหนึ่งซึ่งมีนักข่าวไปก็โพสต์ข้อความอย่างที่ว่าเนี่ย
ระบุว่างามไส้ทริปอุยกูร์นักข่าวไทยที่ไปโดนหน่วยความมั่นคงจีนประกบแถมขอสแกนภาพที่จะส่งกลับไทยด้วย
อ้าวนี่
คือใช้คำว่างามไส้
งามไส้
ทริปอุยกูร์นักข่าวไทยที่ไปโดนหน่วยความมั่นคงจีนประกบแถมขอสแกนภาพที่จะส่งกลับไทยด้วย
เมื่อมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น อาจจะว่าไงก็ดีเถอะเราก็ต้องถามนักข่าวของเราซึ่งเดินทางไป ท่านผู้ชม ท่านจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย แต่ต้องให้เกียรติ เชื่อเถอะ นักข่าวของช่องสามเราก็มืออาชีพ น้องโชคสถาพรอนุกูล ก็ต้องถามเฮ้ยตกลงมันยังไง เขาตามประกบเลยจริงหรือเปล่าเนี่ย
แล้วน้องเป็นนักข่าวสายการเมืองนะคะน้องโชคเนี่ยคือสายการเมืองค่ะ
สายการเมืองสายทหาร ไปโดนหน่วยความมั่นคงจีนประกบขอสแกนภาพก่อนจะส่งกลับไทยเนี่ยจริงไหม ก็ต้องถาม ท่านผู้ชม
คุณโชคยืนยันว่าไม่มีการประกบไม่ว่าจะเป็นตอนสัมภาษณ์หรือตอนถ่ายทำ
ถ่ายทำก็ถ่ายได้เองสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ได้อิสระเพียงแต่ข้อนี้ มุมหนึ่ง มองเป็นการเซ็นเซอร์ก็ได้ เพราะเขาขออ่านข่าวที่จะส่งก่อน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมพูดตรงที่สุดแล้วนะ โชคก็บอกเขาขออ่านแต่ที่สุด ก็ได้อ่านหมดก็ไม่ได้มีอะไร ก็หมายถึงไม่ได้มีการมาขอให้ต้องตัดตรงโน้นตรงนี้ ไอ้ที่เป็นประเด็นเรื่องเซ็นเซอร์ภาพอุยกูร์จริง ไม่ใช่เซ็นเซอร์คือเขาบอกว่าขอเข้มงวดเลยคือเบลอหน้าคนอุยกูร์
เบลอ ค่ะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่จีน
ค่ะ
ขอให้ปิดหน้า อันนี้เป็นเงื่อนไขที่เข้มงวดของเขาเลย รวมถึงขอให้ไม่เปิดเสียงคุยในห้อง ขณะเดียวกันอย่างที่บอกไป จริงๆเนี่ยมันมีบางช่องหลุดนะ ไม่เบลอ ตอนแรก ก็เกิดเรื่องพอสมควรถึงขนาดบอกว่ามันเกิดผิดพลาดกันยังไง ทำไมสื่อไทยถึงไม่ทำตามข้อตกลง เขาขอให้เบลอภาพคนอุยกูร์ที่ส่งกลับไป เนี่ย มันก็เกิดเรื่องกันระดับหนึ่งแต่ก็ไม่มีอะไรในที่สุดก็ทำความเข้าใจไป อย่างที่บอก ซึ่งถ้าถามผมเป็นการส่วนตัว ก็เบอร์ภาพอ่ะ ก็ต้องเคารพเขาอ่ะ
เหตุผลก็คือเขาบอกว่าชาวอุยกูร์เหล่านี้ต้องการจะใช้ชีวิตที่ปกติค่ะ ก็เลยไม่อยากให้หน้าเนี่ยปรากฏออกไป
ไอ้ร้องไห้เมื่อสักครู่เนี่ยภาพ ที่แรก จีนแจ้งว่าไม่ควร หมายถึงเขาไม่ได้ห้ามนะเขาบอกไม่ควร
คือเขามองว่าอาจจะไม่ควรหรือเปล่าที่จะมาปล่อยภาพร้องไห้
แล้วนักข่าวสถาพรอนุกูลเนี่ยก็เลยแย้งว่ามันไม่ใช่ภาพว่าร้องไห้เพราะทุกข์ทรมาน
แล้วที่สุดก็สามารถปล่อยภาพนี้ได้
หัวหน้าข่าวบก.ข่าวเราก็ได้ถามโชคว่า มีการฝ่ายความมั่นคงจีนเขาประกบจริงไหม
ก็ยืนยันว่าไม่มีค่ะ ทั้งตอนถ่ายทำทั้งตอนสัมภาษณ์
นี่ ท่านผู้ชม อย่างที่บอกเลย จริงๆให้หมดเรื่องนะ มันก็มีข้อสงสัยถามว่าผมสงสัยได้ไหมผมก็สงสัยได้ไปถามทำไมเรื่องจดหมาย มันก็จะมีผลมาถึงคนพูดเรื่องจดหมายถูกไหม
ค่ะ
ว่าทางโน้นเขาบอกไม่มีใครเขียนเลยเขาก็ไม่ได้เขียนห้องกักไม่มีใครเขียน มันก็มาทางนี้ก็บอกอ้าวแล้วความมาจากไหน เอาไปด้วยกันเลย ถ้าจีนแฟร์ๆก็บอกจีนเลยเนี่ยฝ่ายค้านเขาสงสัยเอามาเลย อายุคุยกับเขาเถอะวันหนึ่งเขาเป็นรัฐบาล
<laughs>
เอาใช่ไหม
ค่ะ
หรือยังไง เอาไหน ถ้าผู้ชมไม่เชื่อนะข่าวกลุ่มไหนกลุ่มนั้น อันนี้ก็แล้วแต่ อันนี้ก็แล้วแต่
อ๋อ คุณผู้ชมบอกว่าให้รอคุณโชคอะกลับมาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยถาม เพราะอยู่ที่นู่นอะยังอยู่ที่นู่นอาจจะตอบอะไรมากไม่ได้ นี่มุมคุณผู้ชมนะ
ท่านผู้ชมคิดว่าซินเจียงคืออะไรเหรอ ฮะ จีนเขาคุยว่ามีนักท่องเที่ยวปีหนึ่งมโหฬารมหาศาลเลยนะ ใครที่อยากไปคุณไปขอเดี๋ยวนี้ฟรีวีซ่าด้วย เข้าไปเที่ยวเลยอยากจะไปลองดูเลย ไม่ได้เข้าข้างนะเนี่ย นึกออกใช่ไหม เขาฟรีวีซ่าด้วยนี่ แล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้เข้าแบ็คลิสต์ก็ค่อยมาว่ากันใช่ไหม ไหน นั่นเห็นไหมไปพาดพิงเขาเนี่ย
คุณกนวี
เห็นไหม
เรื่องจดหมาย
เนี่ยไปถามเรื่องจดหมายมันก็ต้องมีเรื่องต่อ
คุณกนวีบอกว่าพณท่านกลับมากันหรือยังครับ
ยัง
ถ้ายังไม่กลับ เห็นท่านถามเรื่องจดหมาย3ฉบับไปแล้ว ฝากให้ถามเรื่องคลิปเสียงที่ผมจะเปิดในวันอภิปราย ถามเผื่ออนาคตเลยครับ เขาจะได้ปฏิเสธว่าไม่ใช่เสียงเขาล่วงหน้าไปเลย ไม่ต้องรอให้ต้นทางอนุมัติแล้วเอาเงินภาษีบินไปกันอีก
อ้าวคลิปเสียงอะไรล่ะคุณกันนวี จะไปถามอะไรคุณเปิดออกมาก่อนสิ
ก็ในความหมายของคุณกนวีอาจจะบอกว่าต่อให้เป็นคลิปจริง เขาก็บอกว่าไม่จริง อะไรทำนองนี้ดังนั้นไม่ต้องฟังหรอกว่ามันจริงหรือมันไม่จริง
อ้าวนี่เห็นไหม นักข่าวช่อง3ถูกซื้อไปแล้ว
ค่ะ
จริงๆผมเตือนนะจริงๆบอกกับบก.ข่าวนะเฮ้ย ไอ้จิน เอ็งไม่ไปได้ไหม หมายถึงทีมมันไม่ต้องไปบอกเขาคัดเลือกมาอันนี้มาจากกระทรวงกลาโหม มันเป็นตัวแทนซึ่งต้องทำโพล เหมือนเวลาคณะของนายกรัฐมนตรีไปต่างประเทศเขาจะเป็นโพล
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าทุกคนมีปัญญาจ่ายตังไปเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ ทำพูก็คือว่ามีตัวแทนไป1คนแล้วก็ส่งกลับมาให้ทุกช่องเนี่ยออกข่าวค่ะ
นั่น
ค่ะ
พระเจ้าประคุณเอ๋ย จะทำยังไงเนี่ยเห็นไหม <laughs> เอาฝ่ายค้านไปเลย
บอกว่าให้เราโทรไลน์สดๆเลยค่ะ
ฮะ เดี๋ยวรอกลับมามานั่งตรงนี้เลย
อืม
เอามานั่งตรงนี้เลย
อืมอืม
คือ คนไม่เชื่อมันยังไงมันก็ไม่เชื่อ
อืม
ถูกไหมน้อง หรือยังไง
คุณผู้ชม
เพราะมีฟากหนึ่งบอกว่ามีตามประกบเนี่ย
อืม
ไอ้ฟากนี้ยืนยันผมก็ให้น้องถามเลยมันประกบหรือเปล่าวะ ก็บอกไม่ หรือยังไง ฮะ นี่ เอาผมถึงเตือนไงบอกเขาอยากจะให้ใครไปให้เขาไปเลย ไอ้จะต้องโดนข้อหาเนี่ย
โดนซื้อ
เดือดร้อนไหม เห็นไหม ขณะเดียวกันด้านหนึ่งบอก ไอ้นักข่าวช่องนี้มันเข้าข้างส้ม อีกด้านหนึ่งบอกโดนซื้อ จะเอาไง ฮะ
เออเราโดนทุกด้านเลย
ไหน ไหน เอาว่ากันต่อ ใช่ไหมถ้าเป็นพี่นะ ถามว่าทำไมนักข่าวคนหนึ่งซึ่ง หลายคนคาดหวังว่าเขาอยากจะไป อะไรยังไง ผมก็ได้ถามแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้สังกัดช่อง
อืม
นักข่าวท่านนั้นไม่ได้สังกัดช่อง อันนี้คือไปในนามช่องซึ่งต้องทำโพล อันนั้นเนี่ยมันจะเป็นกรณีที่อันนี้ต้องทำโพลแปลว่าจะต้องเอามาให้ช่องออกอากาศและทุกช่องออกอากาศ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาเขาไม่ได้สกัดช่องมันจะไม่ได้เข้าเงื่อนไขนี้ อ้าวที่ถามมานะผมถามให้หมดแล้ว แล้วยังไงต่อ
อืม
มีอีกไหม ไหน ลำพังนักข่าวยังขัดกันเลยมันจะให้ฝ่ายค้านไปได้ยังไง ฮะ นี่จริงๆถ้าเกิดคุณทวีมาชวนผมนะสมมุตินะ
ค่ะ
ตอนนั้นมีคนบอกจะชวนผมบอกหัวเด็ดตีนขาดไม่ไปหรอก เรื่องอะไร สังคมแห่งความไม่เชื่อกันอย่างเงี้ย ใช่ไหม คนละแบบครับพิยุทธ์คนไปเที่ยวเขาไม่ทำอะไรอยู่แล้วเงินเข้าประเทศแต่ที่คนอุยกูร์คืออะไรหมายความว่าไง ถามอีกไปต้อง40คนทำไมคุยแค่ 3-4 คน เขาก็อธิบายเดี๋ยวหาว่าแก้แทนอีก เขาบอกมันอยู่ห่างไกลกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วขนาดคณะยังต้องแยกออกเป็น2คณะเลยอะค่ะ ด้วยความที่พื้นที่มันไกลกันมาก
ถ้าผมเป็นคุณภูมิธรรมนะ บอกกับมิสเตอร์ฉีเลย เดี๋ยวขอฝ่ายค้านมาสักคนได้ไหม เราเปิดไปเลย ให้เขาไปถามเลยให้ตะเวนเอาเวลาสัก2 เดือนไปมาทั้ง40ครอบครัวเลย
อืม
มันจะกลัวอะไรใช่ไหม
อืม
ปัญหาคือจีนจะให้ไหมเท่านั้นแหละ ใช่ไหม
อืม
<laughs> ไหน อย่างที่บอกฮะ ว่า ถ้าคุณจะไม่เชื่อ ต่อให้ทำยังไงมันก็ไม่เชื่อแต่ถ้าฝั่งที่จะเชื่อทำยังไงก็เชื่อไม่ต้องทำอะไรก็เชื่อ
อืม
นี่คือปัญหา และตอนนี้เนี่ยคนฝากหนึ่งไปตะวันตกเลย อเมริกายุโรป คนอีกฝากหนึ่งจีน นี่ เรื่องนี้ทำให้เกิดความแตกแยกของคนในชาติอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ไหน <laughs> ไหน <laughs> นี่เห็นไหม รับงานเพื่อไทยมา มันยากนะ ฮะ
เออ
เอาเห็นทีพรุ่งนี้ต้องแคนเซิลคุณพิชัยแล้วเนี่ย เดี๋ยวว่ารับงานเพื่อไทยสลับเอาสิริกัญญามาไหม เพื่อจะคานกัน
ก็บอกว่าเราเป็นช่องส้ม <chuckles> ค่ะ
<laughs> ไหน ท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหมว่า เขาไม่ได้เมื่อเป็นในนามช่องเนี่ยก็ต้องไปในนามภู ก็จะมีนักข่าวที่เป็นของช่อง เพราะกำหนดเงื่อนไขว่าต้องทำให้กับสถานีและทำให้กับสถานีอื่นๆ
อืม
ไม่ได้แปลว่าไปแล้วคนอื่นใช้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันคนละแบบ เพราะนี่คือไปในนามช่องและในนามภู
ค่ะ
อ้าว ต่อสิ ไหน เพราะฉะนั้นก็ ปิดท้ายสักหน่อย ฟังเสียง เพื่อเป็นการบั่นลดทอนความรู้สึกว่า มันจะมีอยู่ คือ มีพรรคเดียวเท่านั้นแหละที่จะมีข้อหาเนี่ย อันนี้ผมเคยวิเคราะห์มา10 ปี 20 ปีแล้ว
อือฮึ
พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เวลาเกิดอะไรขึ้นทักษิณซื้อไปแล้ว ถ้าไปเกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาชนมันจะไม่มีคำว่าซื้อไป อ้าวน้องมันเป็นประโยคทองเลยมีชื่อทักษิณปุ๊บใครออกไปนิดนึงทักษิณซื้อไปแล้วนั่นน่ะ แง่เลยเอ๊ะเขาซื้อเราไปหรือยัง ฮะ หรือยังไงเอามันมีพรรคเดียวน้อง สังเกตดูเถอะเคยมีคำนี้เหรอ ประชาธิปัตย์ซื้อไปแล้ว ไม่มี ฮะยิ่งพรรคประชาชนยิ่งไม่มีเลยพรรคนี้มีแต่ข่าวร้อนเงิน รับบริจาคกันวุ่นวายเลย น้องนึกออกใช่ไหม